ตรงนี้สนามทัพ
ตรงนั้นก็ ไปเทียบตรงนั้นแล้วก็ขึ้นช้างอ๋อ
สนามชัย อันนี้สนามทัพอันนู้นสนามชัยหรือเรียกสั้นๆว่าสนามหลวง
โอ้
แล้วก็มีทางเข้าไปเมืองไอ้พระราชวัง
ลานลานลาดจ้างลาดจ้าง ถ้าภาคเหนือเขาเรียกลาดจ้าง
ปราสาทพิมานากาด้านใน
โอ้
ตรงนั้น
ตรงไปลานพระเจ้าขี้เลือน เขาเรียกชื่อนะ
เขามีไอ้แต่ก่อนมันมีโรคระบาด
สลามได้บอกสลามบอกสลาม
โรคขี้เรื้อนอ่ะล่ะโรคไทคอ
เอ่อ
คนเขมรเป็นเยอะ
มีปราสาทเทพประนอมกับพระป่าเลไล ด้านขวามือมีกลุ่มปราสาทเทพพระพิทูล
อืม
อันอันนี้อันนี้สิบสองใช่ไหม
อันนี้นางสิบสอง
บางต้นมันดอกได้บ่
สิบสองราศี
มีมเหสี
โชว์ ទៅ
ไม่ใช่
สิบสององค์ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกการสิบสองมันเพราะรถเม่รี
หนึ่งติ๊ก เอ อรูป
เออ
ไม่น่าไม่
พระพุท
มันเป็น
น่าเกิด
ธรูป
ละครแต่
ในสมัยนี้
ไม่ใช่เขาบอกว่าสมมติขึ้นมาสร้างไว้สิบสอง
នៅ អង្គរ ហ្នឹង ដែលគេយក ចេញពី ដងទឹក ហ្នឹង
พอรถพอรถเมรีมัน
ปาง
នេះនេះនេះបត់ស្ដាំ នៅមុខ ហ្នឹងមក មានមាន មាន
สมัยก็ไปมัน สุนทรภูแต่ง
อืมอืม
អូខេបង
คนละคนละ
ពេលប្រាំពីរល្វែង
โอ้โหต้นไม้เขาเยี่ยมมาก
ចូល ទៅក្នុង ចូលបានហ្នឹងតែ
สวยมาก
เพราะว่าไข้ป่าเยอะแต่ก่อนมาเนี่ย
នេះនឹងនឹង នឹង
นี่มีสะพานเข้าไปด้วยเนี่ยแท็บเล็ต
แถวนี้เนี่ยไข้ป่าเยอะ
วัดพระเฮียมปะละเวง
ว่าไปเยี่ยมตรงเลย
โอ้แท็บเล็ตก็
ท่านอาจารย์พาท่านอาจารย์ทุกคนมาไหว้พระองค์ปางประธานของ
ไกลมาก
เอ่อบายนที่เขาเก็บอยู่ในบ่อน้ำอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
จำได้ป่ะมูตะกี้ผมพูดอ่ะ
อ๋อเอาเอามาเอามา
อ่
อ๋อ
มา
าอยู่นี่อยู่
ที่องค์อยู่ตรง
ประดิษฐ์ไว้
นี่อยู่นี่
โน้นใช่ไหม
บ้าน
ประดิษฐานไว้ที่นี่
ไอ้นั่งในช่วยในนั่นครับ มา
ที่บอกงมมาจากบ่อใช่ไหม
ใช่
ต้อง ต้องมีคนเอาไปทิ้ง
วันนี้เป็นวัน
ต้องมีคน
ขอบคุณ องค์ปางนาคปกใหญ่นั้น องค์ดั้งเดิมแล้วก็ปางประธานของปราสาทบายน ที่หักสามหลายท่อนก็เอาไปทิ้งอยู่ในบ่อ
แสดงว่าเป็นฮินดูมาบอกว่า
นี่แหละของแท้
ท่านชัยวรมันที่เจ็ดท่านพุทธ หรือว่าจะเป็นก็ เอาไป
พันธฝรั่งเศสนี่ก็คือย้ายจากท่านออกจากบ่อน้ำแล้วก็มาซ่อมแซมซ่อมแซมเสร็จแล้วก็มาวางตรงนี้ แต่มันยังไม่ได้ทำได้ย้ายกลับก็เลย เขากลับบ้านก่อน
ไอ้ที่บลึงที่บลึงนั้นก็เพิ่งเอามาจาก
จะมีการเคลื่อนย้ายกลับได้ ก็ในอนาคตแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่น่าจะยื่น ต้องย้ายแล้วเพราะว่าตรงนี้เป็นปราสาท
ท่านอยู่ที่
ท่านอยู่นี่แล้ว
ท่านอยู่นี่แล้วเนาะ
ครับอันนี้อีกปราสาทหนึ่งน่าจะ แต่ปราสาทสมัยหลัง
ไปพ่อมา
หลังหลังนคร
ไอ้
หลังปราสาทบายน
ตรงตรงนี้มีความหมายด้วยนะ ที่เบรกเขาก็มีที่เบรก
อ๋อต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
สายบุญมานี่เยอะ
นิมนต์ครับ สององค์ข้างล่างนี่จะเป็นองค์องค์ใหม่ เฉพาะองค์ใหญ่นั้น เท่านั้น แล้วท่านท่านอาจารย์ก็นิมนต์ใกล้ๆก็จะเห็นนะเวลารอยแตก
បង
เนี่ย สมัยเดิมเลย
មួយ ពីរ បី
แต่ว่ายังไม่มีการเคลื่อนย้ายกลับ
อย่างอย่างอย่าง แล้วก็หน้านี้เลยหน้าพระเจ้าแทมมันนี่เจ็ด
ចា
แล้วท่านก็ถือว่าเป็น
មួយ ពីរ បី
พระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่ง
បាន
បាន
เนาะ
សុខបាយ
สบาย
មកបង
អឺហ្នឹងហើយ ពពោអើព្រះពុទ្ធរូបប្រក់នាគដែលយកចេញពីអណ្ដូងទឹកនៅក្នុងបាយ័ន
បាត់ដងព្រេង
ហើយការយកនឹងមកនឹងបែកបាក់ប្រហែលកណាត់នោះដល់យកមកគាត់ដំបងឡើយដាក់នៅនោះបែរប្រាសាទបាយ័ននោះដើម្បីជួសជុលឡើងវិញ
ចា
ដល់ពេលជួសជុលហើយអឺ เนี่ย เออที่เราเชื่อก็คือพญานาค แต่ถ้าเป็นผมนะ เออ จะเป็น งูจงอาง เราเราพระพุทธเจ้าท่านทำไม จะมีฝนตก แล้วมันจะแผ่ไป พอเวลา ฝนตกมา ดินต้อง แล้วแล้วตอนตอนเดิมนู้นมันไม่มี วิดีโอ เราเราต้องเป็นความภาพของเราจะไป เหมือนเหมือนการแกะ ข้างล่างลายหลักแต่ แต่หลายหลาย ว่าบางบาง
ស្អាតទៅអត់
เด็ก ใหญ่ขึ้นเรื่อยนะหลายร้อยปีหลายพันปี สระน้ำไม่ไม่ใช่ของปราสาท
อ๋อไม่เป็นไร
สระใหญ่สระใหญ่
ค่ะ
ของปราสาท
จากใหม่
ลงเหมือนกันนะ
จากลุยไป จากลุยไป
ใหญ่เลิงสอง
ตรงนี้เป็นตู้บริจาค เราบริจาคใส่นี้ได้ไหม
ได้บริจาคได้ Maybe we have to uh, get not like you know ธรรมดาคือ So we have a good Maybe they want me to come back. Maybe next time you take flight from uh, Phnom Penh to Siem Reap, I meet you here. Then we can fly together to Phnom Penh next time. So they get information.